โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับจะมาทำคลิปอะไร วันนี้จะมาทำคลิปสอนลงครับ mod ใน Moded PE ครับผมนะในแอปใหม่โอเค ก็จริงๆก็มีคนถามมาหลังจากที่ลงคลิปนั้นไปผมมีคนถามทีพี่ครับมันลง mod ยังไงผมตอนแรกพี่ตั้งใจว่าจะรีวิวแค่ไอตัว launcher เฉยไม่ตั้งใจว่าจะรีวิว mod นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมนะฮะวันนี้จะมาสอนลง mod กันนะผมนะฮะจริงๆวิธีการลงวิธีการนี้จะลง mod ได้ทุก mod เลยผมสำหรับสำหรับใน Moded PE ครับผมนะฮะอ่าถามว่าผมจะใช้ mod อะไรสอนลงผมจะสอนลง mod Stained Glass นี่ละกันครับผมนะเพราะเป็น mod แรกผมที่ไอคนสร้างมันได้ปล่อยออกมาให้ให้ทดลองให้ทดลองเล่นกันนะผมนะฮะโอเคเราจะมาทำการทดกันเลยครับผมนะฮะไปดูกันเลย โอเคผมตอนนี้ผมขอทำการมาที่แอป X File Explorer เลยแล้วกันนะผมจะขอทำการฆ่าแอป Moded PE ไปด้วยครับผมนะผมคิดว่าผมก็ในในลิงก์นั้นผมก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วผมนะฮะอ่ะโอเคผมจากนั้นไปที่ดาวน์โหลดของคุณครับผมนะไปหาที่ดาวน์โหลดนะผมแล้วก็ไปตามหา mod ที่คุณดาวน์โหลดเอาไว้คุณดาวน์โหลดไว้ไหนครับผมนะอย่างเช่นของผมดาวน์โหลดไว้ในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่าดาวน์โหลดนะผมโอเคจากนั้นคุณก็จะพบว่านะผมไฟล์ของเอ่อ nmod ทุก mod ครับผมนะฮะจะเป็น เอ พี เค หมดเลยผมสำหรับ mod ใน Moded PE ผมจะ เอ พี เค ทุกอันเลยครับผมนะฮะอ่ะคุณทำอะไรต่อจากนั้นคุณทำการเอ่อลงแอปนี้ไปเลยครับผมนะครับโอเคกดโอเคผมมีขั้นตอนละเอียดนิดนึงครับผมนะผมลงแอปเป็นตีไปด้วยโอเคไม่เป็นไรกดตกลงกดใช่ไปครับผมนะฮะอันนี้ผมลงไปแล้วก็ตกลงอีกรอบนึงกดลงทับไปเลยครับผมนะฮะไม่เป็นปัญหาอะไรแล้วก็รอให้มาติดตั้งจนเสร็จสิ้นนะครับผมพอมันติดตั้งเสร็จแล้ว อี เอส File Explorer ไปเลยครับผมนะฮะจากนั้นให้เราไปที่แอป Moded PE เลยนะครับผมที่เราโหลดไว้นะครับเอาละครับหลังจากที่คุณได้ทำการเข้ามาในแอปแล้วก็รอจนมาถึงหน้าโฮมเพจครับผมนะฮะจากนั้นให้คุณกดไปที่เออไอขีดสามขีดที่อยู่ตรงด้านมุมขวาผมนะฮะจากนั้นให้คุณเลือกไปที่ตรงกลางผมตรง Manage Nmod ครับผมนะตรงกลางตรงนี้จากนั้นคุณทำการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้เข้าไปผมนะปุ๊บนะฮะนี่เรียบร้อยผมตอนนี้ทำการใส่ mod เข้าไปแล้วจากนั้นกดเครื่องหมายกากบาทปิดไปครับผมแล้วก็จากนั้นให้คุณเอ่อกดเครื่องหมายขีดสามขีดนี้อีกครั้งแล้วก็เลือกไปที่ Home Page ครับผมทีนี้ตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้ Minecraft Default ก็จะกลายเป็นเอ่อ Stained Glass แล้วนะผมนะฮะอ่ะลองกดตรงนี้เข้าไปปุ๊บนะฮะมันก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดของ mod ที่คุณเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะฮะโอเคจากนั้นทำการปิดตรงนี้ไปผมแล้วก็ทำการ play ครับผมกด play แล้วก็จากนั้นให้คุณทำการเอ่อรอให้เจ้าแอปเนี้ยโหลด mod เข้าไปในเกม Minecraft นะผมเอาละครับหลังจากที่ตัวเกมมันมาแล้วนี่ก็คือหมายความว่าคุณได้ทำการลง mod เสร็จแล้วผมนะฮะเนี่ยคือเสร็จแล้วล่ะครับผมนะแต่ว่าทีนี้เราจะลองเข้าไปดูกันว่า mod ที่เราลงเล่นได้หรือเปล่าผมนะฮะอ่าโอเคเข้าไปใน Play ครับผมเข้าไปที่เอ่อโลกนี้กันแล้วกันนะผมนะฮะอ่าแล้วก็ทำการรอให้โลกมันโหลดครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมายังโลกที่เราเอามาพูดตอนแรกกับผมนะฮะพบว่าข้างหลังเราจะมี stained glass เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะและถ้าหากว่าคุณลง mod ไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นเหรอผมจะให้ภาพให้ดูครับผมนะฮะปิ้งนี่ครับผมนะฮะอ่าโอเคครับผมก็จะเป็น stained glass แบบเก่านั่นเองครับผมนะฮะโอเคทีนี้เราก็ทำการลง mod เสร็จแล้วผมจะมาลองดู Inventory ครับผมว่ามันมีหรือเปล่าผมนะใช้ได้ปกติไหมให้ลองเลื่อนไปข้างล่างครับผมนะฮะอ่าก็มี stained glass ปกติครับผมนะฮะครบเอ่อทั้งเอ่อสิบหกสีเลยครับผมนะฮะโอเคก็เรียบร้อยสำหรับวิธีการลง mod นะฮะใน Moded PE ครับผมนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบกด subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย